ใจฉันใจต้องยกให้คุณคืนจนคืนยังคอยละเมอแต่ว่าเธอยังแพ้ให้คนใส่ท้องสตาร์บัคก็ไม่มีจะชักวันละทีทักหาได้ไหมคนดีคืนนี้ผมขอสักทีเธอน่ารักคนดี อยู่กับผมนะ baby อยู่กับผมถึงตอนเช้าคืนนี้ผมขอมาชอบดี
รอลูกรอ
มอง
มา รอตรงนี้ โปนมานี่มาลูกมา นี่นี่โปน โปน
ใจต้องยกให้คุณคืนจนคืนยังคอยละเมอแต่ว่าเธอยังแพ้ให้คนใส่ท้อง
โปนนี่ลูกมา โปน โอ้โห หันครอบเลยลูกกู นี่ตรงนี้ นั่ง นั่ง นอน รอตรงนี้ รอ เออ รอก่อนลูก รอ พูดให้รู้เรื่องก่อนรอ รอ ตรงนี้ รอตรงนี้ลูก นี่นี่แม่ตีมือเห็นไหม รอ ยัง ยัง รอก่อน รอ
ว่ารักคำเดียวมันจะพอไหม
รอ
ไม่ต้องพูดว่ารัก
เร็ว